สวัสดีครับกลับมาพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษผลการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเข้มข้นสนุกมากๆนะฮะคือมีหลายทีมที่ก้าวขึ้นมาทำผลงานได้ดีแล้วก็ทีมใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะชนะคู่แข่งนะครับแต่ละทีมก็ต่างจะต้องพยายามใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบาดเจ็บความฟิตของนักเตะที่เตะถี่ขนาดนั้นแล้วก็พยายามเอาตัวรอดกันเพื่อจะทำอันดับให้ดีที่สุดก่อนจะผ่านช่วงที่โหดที่สุดของซีซั่นนะครับ มีอย่างหนึ่งที่เราอยากจะหยิบมาพูดและหลายคนน่าจะให้ความสนใจค่อนข้างมากนั่นก็คือแอสตันวิลล่านะครับ สิ่งที่น่าสนใจของแอสตันวิลล่าในซีซั่นนี้ที่คุมทีมโดยอูไนเอเมรี่เป็นซีซั่นเต็มๆนะครับผลแรกก็คือว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบินสูงถึงอันดับ3ขณะนี้ไม่ได้เป็นเรื่องฟลุกแต่อย่างใดนะครับสิ่งที่พวกเขา strong และแข็งแรงที่สุดก็คือการเล่นในบ้านครับแอสตันวิลล่าทำสถิติชนะในบ้านต่อเนื่องนะครับในซีซั่นนี้แบบ 100% เต็มเลยทีเดียวนะครับแม้พวกในเกมเยือนพวกเขาจะมีการออกไปแพ้ถึง3นัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้นิวคาสเซิล 5-1 แพ้ที่แอนฟิลด์ 3-0 หรือการแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 แต่ว่าเกมในบ้านของเขาสามารถชนะได้ 100% เต็มแล้วก็มีหลายนัดที่ทำผลงานชนะแบบสวยหรูเลยนะครับเช่นชนะเอเวอร์ตันห่างถึง4ลูกนะครับชนะเวสต์แฮม 4-1 นะครับชนะฟูลแลม 3-1 หรือ2นัดล่าสุดที่สุดยอดมากๆนั่นก็คือการชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ชนะอาร์เซนอลนัดละ1-0นะครับ สิ่งที่ตอกย้ำในชนะเหนืออาร์เซนอลนะครับทำให้ทุกคนเห็นว่าการที่เขาชนะแมนซิตี้มาหรือว่าทำสถิติในบ้านอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่อย่างใดนะครับพวกเขาเตรียมการเล่นมาดีแล้วก็ทำผลงานได้ตามเป้าหมายนะครับผม สิ่งหนึ่งที่หลายคนพยายามวิเคราะห์ก็คืออูไนเอเมรี่จริงๆไม่ใช่กุนซือหน้าใหม่นะครับเขาเคยมาประสบความล้มเหลวที่พรีเมียร์ลีกมาแล้วกับการคุมอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นเขาจะพยายามเซตรูปแบบการเล่นของตัวเองขึ้นมากับทีมปืนใหญ่แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้ดีตามคาดสุดท้ายก็แยกทางกันไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายกลับไปสร้างชื่อในลาลิก้าสเปนก่อนจะกลับมาอีกครั้งในการคุมกับแอสตันวิลล่านะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของวิลล่าก็คือพวกเขาซื้อตัวได้เหมาะสมตรงจุดนะครับอาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้ถึงขั้นกับเกรด A ขนาดนั้นแต่ว่าเป็นตัวที่ประสบความสำเร็จในลีกของตัวเองนะครับซีซั่นนี้เขาเสริมตัวเข้ามามากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นมูซาดิยาบี้นะครับมาประสานงานกับนักเตะก่อนหน้านี้ที่เสริมเข้ามาในซีซั่นก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลออนไบลี่ก็ตามนะครับเดียโก้คาร์ลอสกลับมาจากการเจ็บยาวนะครับมีนักเตะอย่างกามาร่าซึ่งทำได้ดีดักลาสลุยซึ่งพัฒนาฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นมานะครับหลังจากที่ไม่ได้ย้ายทีมไปอยู่ทีมใหญ่ซึ่งหลายทีมใหญ่เล็งเขาอยู่นะครับ รวมถึงการจัดระเบียบเกมรับได้อย่างน่าสนใจมากขึ้นนะครับโดยช่วงนัดหลังๆโดยเฉพาะนัดที่เจอกับทีมใหญ่เนี่ยอูไนเอเมรี่ปรับมาเล่นคล้ายๆเหมือนเซนเตอร์3ตัวนะครับเป็นการประสานงานกันระหว่างเอสรีคอนซาซึ่งซีซั่นนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษนะครับร่วมกับดิเอโก้คาร์ลอสแล้วก็ เปาตอเรสนะครับซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ซื้อเข้ามาใหม่ในซีซั่นนี้ ซึ่งอูไนเอเมรี่รู้จักเปาตอเรสเป็นอย่างดีนะครับพูดกันตามจุดต่างๆนะครับ <coughs> นักเตะหลายคนไม่ได้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ตอนเปิดซีซั่นนะครับนักเตะหลายคนได้รับบาดเจ็บไปอย่างไทรอนมิงส์อย่างบูเอนเดีย ไบลี่สตาร์ทเป็นแค่ตัวสำรองนะครับ แต่สุดท้ายทีมก็พัฒนาต่างๆได้ดีขึ้นโดยเฉพาะการยืนเกมรับและการเล่นแดนกลางที่ pressing ได้ไม่หมดนะครับ จุดหนึ่งที่ได้รับคำชมมากๆจากสื่อที่อังกฤษนะครับนั่นก็คือการเล่นฟุตบอล pressing สไตล์อูไนเอเมรี่แล้วก็พยายามเปลี่ยนรับเป็นรุกให้ได้เร็วที่สุดนะครับนักเตะที่เป็นลูกหาบจำนวนมากของแอสตันวิลล่าเนี่ยทำผลงานได้ดีและไม่ใช่แค่ดีแค่เรื่องรับแต่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกมรุกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบูบาคากามาร่าดักลาสลุยหรือคนสำคัญที่เพิ่งยิงประตูชัยใส่อาร์เซนอลอย่างจอห์นแม็กกินนะครับซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นแดนหน้าอย่างโอลี่วัตกินส์เองก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถยืนระยะได้แล้วก็เป็นกองหน้าระดับต้นๆของลีกได้เช่นกันนะครับสิ่งหนึ่งที่แตกต่างไปของอูไนก็คือเขามี balance ได้ดีขึ้นกว่าการสมัยที่เขาคุมอาร์เซนอลนะครับไม่ใช่แค่รุกมั่วๆอย่างเดียวมีทั้งรุกทั้งรับให้เหมาะสมนะครับเกมโต้กลับของพวกเขาก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับมีนักเตะพร้อมสับเปลี่ยนลงเล่นมากมายนะครับสังเกตที่มานั่งสำรองของอูไนตอนนี้นะครับมีแมตตี้แคชมีเดียบี้มีแรมซี่นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยเป็นนักเตะระดับตัวจริงทีมพรีเมียร์ลีกได้สบายนะครับก็น่าสนใจน่าติดตามต่อว่าอูไนเอเมรี่จะพาวิลล่าทีมนี้บินได้สูงแค่ไหนพวกเขายังอยู่ในเส้นทางยุโรปด้วยเช่นกันนะครับกลับมาพบกับจ้อหลังเกมกันได้ใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณซูซูกินะครับที่สนับสนุนเรามาตลอดวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ